สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP พิเศษนะครับมาตามเลขเด่นเหตุการณ์ดังกันนะครับสำหรับช่วงนี้มีเหตุการณ์อะไร แล้วก็ตัวเลขอะไรที่น่าตามนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูเรื่องราวแรกเหตุการณ์แรกกันนะครับมีหลายๆท่านฝากติดตาม เรื่องราวเลขทะเบียนรถนะครับที่ นายกลาวนะครับเดินทางมา ประเทศไทยนะครับก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับก็จะมีหลายๆท่านฝากติดตามตัวเลขหน่อยนะครับ สำหรับทะเบียนรถนะครับที่ นายกลาวนะครับเดินทางมา ทำเนียบรัฐบาลไทยนี่ก็จะเป็น ทะเบียน 2-0168 นะครับเนี่ยนะครับ2 BM นะ 2 BM นะครับ0168นะครับอันนี้ก็คือทะเบียน นะครับอ้าวใครจะไปลุ้นเป็นรัฐบาลไทยหรือจะไป ลาวพัฒนาอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เอาละครับเรื่องราวที่2นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าดังทีเดียวนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์จากเครื่องบินเล็กนะครับ เครื่องบินเล็ก แล้วก็ มีผู้สูญเสียนะครับในเหตุการณ์6ท่านด้วยกัน นะครับแล้วก็ทั้ง6ท่านก็จะเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ เป็นเครื่องบินเล็กนะครับที่ตก ประสบอุบัติเหตุตกนะครับ แล้วก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่า มีหลายๆท่านก็ฝากติดตามหมายเลขที่อยู่บนหางเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับตามภาพเลยเราก็จะเห็นว่า เลขก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ นะก็เป็น เลข เครื่องบินเล็กนะครับที่ตกแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้6ท่านด้วยกันนะครับ สำหรับหมายเลขบนหางเครื่องบินที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ คล้ายๆกับจะแยกออกมานะครับก็คือ3กับ6มันจะแยกออกไปหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็96 964ก็จะแยกออกมาเป็น3ตัว ฉะนั้นแล้วนะครับอาจจะเป็น3ตัวบน2ตัวล่างก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ก็แสดงความเสียใจไปถึง ญาติ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ถือว่าเป็นกระแสดัง ในโลกออนไลน์นะครับในโลกออนไลน์เพราะว่ามีการแชร์กันเยอะนะครับสำหรับ มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญนะครับเป็นเจ้าของเบนซ์เจ้าของเต็นท์รถมือสองที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ได้มอบรถให้กับคุณลุงคุณป้านะครับที่ เป็นข่าวดังอยู่ณตอนนี้นะครับที่ BM ป้ายแดงนะครับเฉียวชนนะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวที่พูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเจ้าของเต็นท์รถที่สระแก้วนะครับใจดีนะครับมอบรถให้กับคุณลุงคุณป้าฟรีๆนะครับ ซึ่งก็เป็นที่จับตามองกันพอสมควรนะครับสำหรับทะเบียนรถ คันดังกล่าวนะครับ สำหรับทะเบียนรถเลขทะเบียนรถนะครับ ก็25เม็ดเดียวเลยนะครับ นะส่วนรถที่พา มาอีกนะครับ นำมาส่งนะครับก็จะเป็นทะเบียนนี้นะครับ 70-2973 นะครับ สระแก้วเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นทะเบียนรถลากนะครับนะ เป็นทะเบียนรถที่นำรถกระบะมาให้คุณลุงคุณป้านะครับ ก็จะเป็น 702973 นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระแสดังอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านก็ให้ความสนใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ เลขตามกระแสอีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะก็คือเลขน้องส้มนี่แหละครับ นะก็ ที่มีการแชร์กันก็จะบอกว่าน้องส้มขึ้นคันไหนตัวเลขคันนั้นออกประมาณนั้นนะครับ คันนี้งวดนี้นะครับ2พฤษภาคมน้อง ขึ้น ทะเบียนรถคัน4894นะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ นั่นก็คือรถ ทัวร์ที่อุบัติเหตุนะครับที่ ศาลแถวศาลภูโทนนะครับหรือว่าโค้ง304ปราจีนนะครับ อันนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายเลยนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ ที่มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับ ทะเบียนรถนะครับก็จะเป็น ดูรถด้านข้างก่อนนะด้านข้างนี่จะมี 590-28 นะครับอันนี้มันจะไหม้ตรงนี้พอดีเลยนะ ไหม้ตรง590นี่พอดีเลยนะครับถ้าดูอีกข้างหนึ่ง นะครับแล้วก็ ทะเบียนรถจริงๆก็คือ107125นะครับ107125โอ25นี่ก็จะไปตรงกันกับเลขทะเบียนรถที่ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้กับคุณลุงคุณป้านะครับ ส่วนตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลขของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับอาจารย์โกยบ้านไร่งวดนี้เด่นบน3กับ7มี30 31 32 38 37 67 87 92 97นะครับ ชุด 3 ตัวจะมี 630 631 638 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างงวดนี้จะเป็นเด่น 1 กับ 4 นะครับ มี 10 16 18 19 40 42 47 แล้วก็ 49 นะครับ แนวทางจากอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ท่านไหนที่ตามแนวทางอาจารย์โกยนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ ชุด 3 ตัวก็จะเป็น 630 631 638 นะครับ 2 ตัวล่างก็จะมีตัวเด่นคือ 10 14 42 47 ตัวรองตัวกัน 18 19 40 49 นะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือใบฟ้าอาจารย์กรนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบสายวิ่งสายรูดนะครับ อาจารย์กรก็จัดให้เช่นกันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เด่นบนล่างนี่ก็จะ 1 กับ 6 นะครับสำหรับอาจารย์กรนะครับ ส่วนใบฟ้าเลขจับคู่นะครับ จะเป็น 365 368 617 นะครับ 2 ตัวก็จะเป็น 15 16 17 65 67 68 นะครับใครที่ตามใบฟ้าอาจารย์กรนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ เลขดังตามกระแสพระอาจารย์ปริศนานะครับงวดล่าสุด 85 เม็ดเดียวเข้าตรงๆนะครับ เอางวดนี้ให้ที่ 47 กัน 67 นะครับ การันตีสายวิ่ง 4 กับ 6 เน้น7เน้น 4 นะครับสำหรับหลัก 10 ยาโมออกศึกนะครับ แล้วก็นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ ให้เลข 2 ตัวมาที่ 580929 เลขตรงใจสำหรับคนงบน้อยก็ 59 กับ 89 นะครับ แล้วก็ยาโมออกศึก 2 ตัวล่างเด่นตัวล่างนะครับ จะมี 1 6 8 9 อันนี้ตัวเด่นนะครับ ก็สามารถนำไปจับคู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 6 1 8 1 9 6 8 6 9 นะครับ ปิดท้ายเลขคุณพ่อปรีชานะครับนะคุณพ่อเน้นให้ที่ 665 เม็ดเดียวนะครับ มี 360 464 767 161 นะครับ เป็นชุด 3 ตัว งบน้อยเม็ดเดียว 665 นะครับ 2 ตัวบนล่างจะเป็น 57 17 07 47 97 เน้นเม็ดเดียวหางเดียวงบน้อย 57 นะครับ ส่วนอีกหนึ่งใบเป็นเลขล็อกกองนะครับ มี 615 393 393 98 กับ 63 นะครับ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม เจอกันใหม่และหน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ